Without you.
เดี๋ยวพี่ออกทีหลังเฟียส ไปเฟิร์นอย่าวิ่งออกมา
ไปไม่ได้อ่ะไปไม่ได้
เฟียสช่วยเขาล้มหน่อยเฟิร์นล้ม ไม่ไม่เฟิร์นหลบไปก่อน เฟิร์นดึงยาไปเลย
ครับ
ตรงม้าเขียวนะพี่
เฮ้ยรถขับมา
รถมาอยู่นี่พี่เฟียส
เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่ เจ็บมากนะพี่โก้
ออกไม่ได้แล้วใช่ปะ
สโมกก่อนออกนะพี่ต้องสโมกก่อนออกนะ
มอเจ็บ
เปิดสโมกแล้วอ่ะ
มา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 
พี่กดพี่โก้ก่อน
โอ้โดนละไปว่ะนั้นนานะ พวกเก่งอยู่มาฟ้า
ขอ พี่พี่เฟิร์นจะขอยาน้ำหน่อยครับ
พี่ไม่ได้
พี่เองอ๋อ
ยาน้ำ
มีอันเดียวเอาไปเลย เอา
แต่พี่ออกไม่ได้วะ จะหาเรื่อง
วงเราวงเราวงเรา
อ่า
สบายแล้วเราอย่าเล่นข้างบนต้องเล่นข้างล่างต้องเล่นข้างล่างเล่นคนเดียว
ไม่พี่เลยอ่าแล้วน้ำบนเล่นสองสอง อยู่ด้วย
ใจเย็นใจเย็นถ้าไม่น็อกยังไงก็ตีเราไม่ได้
เอาบนสองเหรอเดี๋ยวลงไปล่างให้แป๊บนึง
ไปลงเองไปเองพี่โก้เล่นบน
อ่าได้ได้ได้ ไว้ระวังบนหัว
อืม
เหมือนเขาจะมานะ กดอยู่สอง ชน อุ้ย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
พี่เฟิร์นเป็นน็อกยิงฟรีฟรี สวยสองตัวหนึ่งตัวหนึ่งแค่สองตัวปาดปาดน็อตได้เลย ผมอีกหนึ่ง เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ไปซ้ายโก้ยาโก้ยา
หมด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 
แต่ได้แต่ได้แต่ได้
พี่เฟียเข้าพี่เฟียเข้าพี่เฟียเข้า
เหี้ยขับรถชนเฟียสโคตรฮาเลยแบบนี้
ลอย เฟียลอย
กระเด็นเลยอ่ะโอ้โหใจร้ายเกินแบบนี้แต่ว่า ต้องมาชนเราอีกแน่รอรับเลยเราอ่ะรอรับแบบพัก
บนหัวบนหัวซ้ายก็มี
เล่นหลังเล่นหลังเล่นหลังฝั่งซ้ายได้อยู่เพราะว่าเราทำบังเกอร์เล่นได้
พี่เล่นอยู่พี่พี่เล่นอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะเล่นเลย
เดี๋ยวเจ้าเทสลาไปทำบังเกอร์ตรงเนินพี่โก้ฝากฝากดูหน่อยนะ
อืม อ่าเล่นไปเล่นไป
เพราะว่าเราอึดอัดมาก
ดูดูด้านบนไว้ก็มี
หรือเราเอาเทสลามาอีกคันนึงก็ได้มาจอดปิดซ้ายเราคือจบ
ดูขวาให้อยู่
ถ้าไม่พลาดเราจะแชมป์แล้วนะใจเย็นๆนะพี่
อืม
ผมยิงแค่นั้นเลยพี่
วงไปว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องเล่นขวา
ได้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 พี่
เฮ้ยพี่เล่นหน้าพี่เล่นหน้าเอง
ใจเย็นเดี๋ยวเราเดินสี่ได้เลยพี่โก้เราน่าจะเหลือเยอะกว่าคนอื่น
ได้ ระวังขวาไว้เฟียส
ไหว
อ่าตรงนี้ต้องระวังที่เปิดฝากดูให้เป็นหน่อยที่เปิดมาซ้าย
ครับครับ
เห็นสโมคขึ้นอยู่
โดนอยู่นะพี่ในสโมกอะ
ขวาน็อกหนึ่งพี่ขวาน็อกหนึ่งเดือดสโมค เล่นกับสโมคหน่อยนะน็อตอันตราย
ได้ได้ครับ ข้างบนไม่ต้องโฟกัสหรอพี่
ข้างบนเราไม่เป็นไรเราเล่นเราอยู่แล้ว ตีพีตีพีพี่ตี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 นี่ครบปะตีเนี้ยตีเก่ง
น่าจะโดน น้องอีกหนึ่งน้องอีกหนึ่ง
เล่นขวาก่อนเฮ้ยปาใส่หัวพี่เฟิร์น
ชุบหน่อยชุบหน่อย smoke smoke แล้วชุบหน่อย
มามาบิ๊กบิ๊ก
แฟนแฟนแฟนชู
เก่งตายเก่งตายเหลือด้านบนเหลือด้านบน
นี่เก่งหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เหลือตี้ บี พี พี
ตรงเราอยู่ในวงนะเราเล่นได้สบายๆเลย
ครับผม
เป็นนอนติดมานะพี่ ซ้ายตัวหนึ่งเจ็บมากอยู่สมอง ซ้ายตายเหลือข้างบน สี่สามนะแชมป์แล้วนะใจเย็น น็อตน็อตลูกน้ำเย็นหน่อย
ว่าไงนะพี่
ขอสมองลูกนึง
เล่นซ้ายได้เปล่าเฟียส
อ่า
ปิดไปตรงพี่เฟียสเหรอ
อ่าตาตรงนี้เลย เป็นเล่นติดพี่โก้วงเราเรารอเลย
อืม
เซตติ่มแล้วนะเป็นรอปาดแล้วนะ วงเรานะใจเย็นเราแชมป์แล้ว ถ้าแชมป์เกมนี้เราไม่ต้องห่วงเราเราที่หนึ่งใต้ล่า เป็นเนี่ยสองลูกอะถ้ารู้ตำแหน่งชัวร์ๆมา
เน็ตมีสี่ลูก
เออมาให้เป็นน่าจะจบ ไม่น่าจะได้นะเกม
ด้านบนหัวเลย
อ้าวพลาดแล้ว พลาดแล้วมันจริงอย่างนี้
โอ้โหโดนวะ เฟิร์นต้องเฟิร์นต้องชุบหลังเอ้ยเฟิร์นต้องมาชุบตรงนี้
เดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึงพี่โก้
อ่าอ่าชุบหลังต้นไม้นี่มี smoke ปะ
ไม่มีครับ
พี่เฟิร์นหายไปไหนครับ
ใช่มีใช่มีใช่มีโอ๊ย
ไปได้ไปได้
ขอดันดันดันซ้ายนะพี่
อยู่หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง ต้นไม้นี้
ต้นไม้ทั้งซ้ายขวาเลยพี่โก้ซ้ายด้วยตรงต้น
Marked a location.
ซ้ายล้ม
โอเคสวยมากแล้วเดี๋ยวไปกลางค่อยๆเข้าวงไปเฟิร์น
ครับ
ไปปิดให้แล้วไม่ไม่รอดไม่รอด
ขวาล้มพี่เดินท้าย
ปล่อยเหลือตัวเดียวมา
เฮ้ยขวาเดินแล้วเดินเลย
ดันดันดัน
หมดเฮ้ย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 
สวย
อะไรนะ ไม่ไม่น่าเยอะมากสิบกว่า เพราะพี่ยิงพี่ลุงหน้ามูลน็อกอ่ะผมก็เลยต้องยิงลุมยิงพวกพี่รู้เป็นใคร เฮ้ยสวยมาก
ของเราไว้รอรับเลยเฟียส ฟ้าฟ้า
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ปาสโมกกันทางซ้ายก่อน เฮ้ยมีรถมาทางขวาเข้าหมู่บ้านนั้นแล้วเฟียสเข้ามาเหลืองแล้ว
ต้องโฟกัสทางไหนพี่
ได้นะเว้ยเดี๋ยวเล่นส่วนได้
โฟกัสนี่โฟกัสทางนี้
เดี๋ยวนะพี่ยืนนะ
มาเล่นตรงนี้คนนึงมาเล่นตรงนี้คนนึง
หืม
ตรงเนี้ย มามาเล่นตรงนี้คนนึงน็อตมาเล่นตรงนี้มา
ตรงพี่ใช่ป่ะโอเคได้ได้
ได้ แต่ระวังบนด้านบนเออน็อตหลบหลบไว้ รถเขาน่าจะไม่เหลือแล้วมั้งเขาอาจจะต้องเดิน แล้วก็ด้านบนก็ต้องออกวงเหมือนกันนะเฟียสเฟียสดูด้านบนไว้ให้หน่อยนะ
ดูข้างบนอยู่พี่เฟิร์นแต่แบบมัน ถึง กว่าที่ต้องรอพี่เฟิร์น เพราะเหมือนที่เขาที่มัน
เฮ้ยเขาโดนชาร์จป่ะนิ่งไว้นิ่งไว้
เฮ้ย
ก็
เฮ้ยหลังรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รถหมดยังพี่
ตรงนี้หมดแล้วตรงนี้หมดแล้ว
เรือหลังรถหลังรถ ผมเนตผมเนต
เออเน็ตไปเน็ตไป แล้วเขาเน็ตมาน็อตเน็ตทิ้งไปเลยตรงนั้นเน็ตน็อต
ได้ได้ผมเนตถึงละ
นี่แหละ
หมดน็อตตายหมด
หมดหมดหมด
สวย
น็อตรับซ้ายน็อตซ้ายกำลังเดิน
ได้ได้ได้
ซ้ายน็อกหนึ่ง
ได้ได้ได้
เฮ้ยเราแชมป์แล้วตีนี้ตายแล้วเราแชมป์เย้
ชุบชุบชุบหน่อยชุบหน่อยเฟียสเขากำลังเดินมายัดเราฝั่งซ้าย
ดีใจแล้วดีใจแล้วดีใจทุกคนอย่าดีใจ ทุกคน โอ้โหดีใจได้ไงไม่เห็นเลย เอาหน้าออกตานะพี่เฟิร์นกับน็อตอะออกหน้าออกตานะ
อืมขอโทษขอโทษขอโทษ กันนิดนึงอ่ะ
อยู่นี่นะอยู่นี่โฟกัสตรงที่ที่
ครับผม
ตัวที่มาช้าหลังบ้านโคตรวาร์ปนะพี่เฟิร์นนะแม่งกระโดดลอยไปจากรถอะเออไม่
ใช่มันวาร์ป ใช่ตอนแรกนึกว่าน็อก
ยิงไม่โดนเลย
ตอนแรกนึกว่ามันจะน็อก
ยิงอย่างเยอะมันวาร์ป
น่าจะระเบิดพอดีอะ
พี่เฟิร์นอย่าไปทางนั้นอย่าไปทางนั้นบ้านนั้นดุบ้านนั้นดุ
เธอเธอ เธอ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 
บ้านนั้นมันไม่เอาใครเลยมันดุ บ้านเขา ที่เขาเดินจาก
พี่
ไป
แค่ แค่จะไปเก็บ
เราตีบ้าน
วงเราวง
สโคป
แล้วพวกเรา
เรา เก็บของก่อน
มีคนขับ buggy มาพี่
ที่เสียงบักกี้อะ
อืม รอรับรอรับ สวยเนาะ
อืม ทางบ้านซ้ายพี่โก้หลังต้นไม้เลย
ตรงไหน
ตามให้ละ
อืม
เดี๋ยวเน็ตให้ตรงแถวต้นไม้ใช่ไหม
ตายแล้วพี่ส่งตามแล้ว
เจ็บ
พี่เก็บพี่เก็บเนตไว้นะ
ขาว
เจ็บเลย
เฮ้ยรถเราอยู่ไหนอะเอาเอามาปีนหน่อยดิ
เออเจ็บ
ข้างบนจอดแล้ว
โหโคตรเจ็บ
น็อตทางขวาก่อนป้าพี่โก้ทางขวาบ้านจริงเหรอ
ไม่ไม่เออเฮ้ยขวาบ้านวิ่ง
โก้ซ้ายพี่
ไม่ใช่เกับน็อกเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ครับ
ได้ได้พี่
หมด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 
สวยสวยสวย ผมขอเก็บกระสุนก่อนนะกระสุนหมด
เหี้ยเน็ตทิ้งเน็ตทิ้งไปแล้ว
ไม่ได้ยิงใครเราเลยหอมแก้มหนีไป
ระวังบนหัวระวังบนหัว
ได้ได้พี่
เก็บสโมกไว้เยอะๆวงนี้น่าจะเล่นสโมกไปว่า
นะ
ได้ได้
ไปเยอะ เพราะว่ายังไงเราต้องเดินแน่วงหน้า
ไอ้เหี้ยว่าแล้ว
มีหกลูก
เราโดนบนหัวกดอยู่อะ เดี๋ยวระเบิดให้
ระเบิดเซฟสโมกไปทิ้งหน้าก็ระหว่างข้างบนยังเหลือพี่ตัวหนึ่งนะตรงต้นไม้ แถวที่ มีตัวหนึ่ง
เอาเหรอโอเค
วงหน้าเราน่าจะได้อยู่
อันนี้เราต้องเล่นไงพี่
เล่นช้าให้พี่เขาบุกเลย
รอรอเล่นช้าเล่นช้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีควันปะ
มีมี
มีพี่มี คนขับรถ
เราไล่ไล่หลังมาไล่หลัง
วิ่งข้างหลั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 งผม
ได้ได้ได้ข้างหลังเข้าเหรอ
ใช่เขาจอด buggy อยู่แถวเนี้ย
แล้วรถออกไปทำบังเกอร์ก่อนแต่เราเข้าได้
เดี๋ยวเราต้องเราต้องไล่หลังเขาอะเฟีย
ทำบังเกอร์ได้
ตรงรถมีปะ น็อกหนึ่ง
ตรงไหนพี่
จะเอาเหรอจะเอาก็บอกพี่ดิ
ตรงนี้ ที่ต้องเอา
เดินหนีแล้วเดินหนีแล้วเดินเลยเดินเลย
นอนนอน
พี่ก็เดินสุดเลยให้เดินก็เดินสุด
ร้อยร้อย อยู่ห่างนะ ตามไม่ทัน
โอ้โหโดนขวาวะ เดินไล่เราไล่ไล่ล่างได้ไล่ล่างได้ไม่ต้องห่วง ใครมี smoke ปะ smoke มีให้หน่อย
เฟิร์นเฟิร์น
ครับ
ตรงตรงที่ mark เลยตรงที่ mark เลยแล้วก็เฟิร์นวิ่งมาชุบเลยก็ได้
เฟิร์น ชุบได้ปะ
ชุบได้ชุบได้ เขาตายไปหนึ่ง เขาเหลือสองเหลือเหลือสามประมาณเนี้ยสองสามเฟียสระวังเฟียส
ตัวเดียวตายหนึ่งต่ำได้ได้อยู่ ต้องระวังด้วยนะตัวนี้เป็นตัวอาจจะเป็นตัวคิดเราได้ความช้าเพราะเดียว
ได้ เฟิร์นต้องกลับไปชุบ
อืมเฟิร์นกำลังฟุปา smoke อยู่
ทีมแพทย์ทีมแพทย์เขาเรียกต้องเรียกทีมแพทย์ทีมแพทย์ช่วยครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทีมแพทย์ช่วยผมเลยครับ
ครับ
ผมตายครับ
เหลือเฟียส
ใจเย็นได้พี่เราจำแล้ว ทีมแพทย์แต่เราไปฆ่าตัวซ้ายกันรอดึงยาแป๊บนึง
ได้ได้ได้
ตัวซ้ายมันมีตัวเดียว
ได้เลยครับ วิระเบิด
ตามเราครับพี่รอดึงยาก่อนนะแป๊บนึงนะขอดึงใหม่ก่อน ดึงยาพี่เฟิร์นเดี๋ยวตัว
เอาเร็วเร็วเลย
มันเห็นอีกแล้วรอรอดึงยา
โอ้โห คือฟังผมเลย อยู่ข้างหน้าเลย
เออ
วิว
สโมกหาย
ไม่เป็นไรเราอยู่ในวง
โต้ผม เล่นได้เล่นได้เพื่อนมา
มันกี่ตัวเฟียสตรงนั้นน่ะ
ตัวเดียวเองอ่ะพี่
ตัวเดียว
มาเอาเลยเฟียสอย่างนั้นน่ะถ้าตัวเดียวอ่ะสองคน
เพื่อนหน่อยช่วยเกียร์หน่อย มาเพื่อนมาเพื่อนเดินเพื่อนเดินเพื่อนนำให้หน่อยเดินสุดเลยพี่เดินนำให้หน่อย
แบบ วิต้นไม้ต้นไม้เฟียสต้นไม้
สองตัวพี่ตัวเดียวอ่ะ
เฮียสอง
ไม่ใช่ตัวเดียวสองตัวว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ดึงได้ที่สามแน่นอนตอนเนี้ย
เอ้ย
สองสองหนึ่ง
ได้ยินอย่างนี้ก็ดี
สองสองหนึ่งตอนเนี้ย
อืม
เอออาจติดอัดด้วย
แต่เราพวกคุณอยู่ในวงกันไม่ใช่เหรอวะ
ยอดจีนาย
บ้า
เมื่อวานคนอวยพี่โก้วันนี้ผมอวยเองจี
อ๋อ
เออเออเออ
นายสู้สู้จีนายสู้สู้สู้วู้วู้
ที่ปล่อยให้เขาไปตีกัน
เออฉลาดมาก พูดอะไรก็เท่หมดเอาเลย ผมไม่ยิงยาพี่ ระวังคานไปเจอเขานะ
เมื่อกี้ผมคานเจอเขาเลย
แต่เมื่อกี้พี่อยู่ในวงนะพี่พี่กำลังคานรถอยู่
เออ หมดละเหลือตี้เบียร์
เออ
สองหนึ่งโก้โชว์สองหนึ่งเล่นได้พี่ถ้าเปิดตัวหนึ่งวัดหนึ่งหนึ่งเลย หนึ่งหนึ่งเล่นเล่น
เออ
เป็นไงบอกแล้วเดี๋ยวพี่โชว์เองอะน้อง
สัมผัสมุมมองที่เหนือกว่ากับความหรูหราระดับพรีเมียม ศูนย์รวมค่ายเกมชั้นนำระดับโลก มั่นคง ปลอดภัย โอนไว Easy Casino